อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้สแก้วก็อยู่ที่บ้านน้องปลาเพิ่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนื่องจากว่าบ่ได้มาหาน้องเพิ่นก็หลายมื้อหลายวันเนาะอ่ะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เปิดสุขุสุคนว่าสิเป็น เอฟ ซี ทางภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสแก้วบ้านเฮาอีกแล้วทุกคนเลยเนาะโดยมื้อนี้ก็เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมาฮอดป้าเปลี่ยนไปบัดนี้มาทางนี้ก็ไทยฮุดบ่เลย เอามาแต่ไสนะ
มาเอาคอสบายดี
โดยสบายดีใส่มาข้อนะสุกเลย
จุกเลย
โอ้บ่หาบ่หาโอ้ยลองมึงในบาทหนึงอืมเอาคือสุกกว่าปีแฮะอืมมาข้อบ้านเจ้าสมเนาะ <laughs> โอ้ยบ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่
อ่ะสบายดีเด้อมาแต่ไสล่ะบัดนี้
อืม อ่าพี่น้องเอ้ย
มาบักข้อสุกบ่น่ะ
ทางอ่าเอ้าสบายดี พ่อนุกเอี้ยงพี่น้องเอ้ยนกแก้วเพิ่นอ่าทักทายนกแก้วก่อนจิฮู้ภาษาเพิ่นอยู่บ่นี่เอาสบายดี
น้องปลาก่อนครับพี่น้องเอ้ย
หืมสบายดีป้าลุงเนาะฮะ
โอ้สาวแก้วเฮ็ดอีหยังล่ะบัดนี้อ่ะสบายดีเด้อ
เอา โดยอ่ะสบายดี เห็นนกนะนะก็เลยทักทายเพิ่นก่อน
โดย อ่าทักทายอ่ะสบายดีซั่น
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้มาแต่ทางไรอันนั้นน่ะ
โอ้ป่าน้องเลย เออ
โดยสบายดีมาแต่ไสลูก
หาน้องปลาก่อนเด้อซะเด้อ
มาแต่ลุมมาชิเมื่อบ้าน
หาน้องปลาก่อนเนาะ
หืม
มาชิเมื่อบ้าน
ไปยัง
โอเคหน่อย
เอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์
อ่าบ่ได้มาหาน้องปลาแต่โดนอ่ะสบายดี
อืม
แล้วก็น้องหยังก็น้องมินตา
มาแต่หาเห็ดปวกบ่
บ่
มาแต่ไสล่ะ
ไปพระสิพากันย่างมาบ้าน
ไปเอายังอยู่ลุ่มน่ะ
แม่นบ่
เอายางมาแต่พุ่นนะมาแต่ไปหายัง
อ๋อทุกคนย่างลัดเขาทุกคนสิย่างลัดเขาเมื่อบ้านได้นะ
เมื่อบ้านเอาเมื่อบ้าน
เอาเมื่อพุ่นบ่
เมื่อทางนั้นบ่
เลย
เอาว่าย่างเขาตามทางพี่
ว่าตามทางพี่
อืม
อ่ะคือมาซะ
ชี้ยัง
อืมให้เห็นซุแม่นะ
มาแล้ว เห็นแม่แก้วมา
โอ
เออ้
สั่นบ่สั่น
เป็นอะไรคิดฮอดคิดถึงกันอยู่บ่บ่ได้มาแต่
บ่เลย
โดย
รุนเด้
ได้โดนเนาะ
คิดฮอดอยู่จมอยู่คอยกับเมื่อวานนี่คือแม่แก้วไม่ได้มาว่ะ
เออ บ่โอ้ยจังพ่อจังฮ้อนหูแล้วมา
อืม เนาะ
หาน้องปลามื้อนี้อ่า
มาหาน้องปลาก่อนว่ะ
เพราะว่าบ่ได้มาก็หลายมื้อหลายวันเลยเนาะ
แม่น
ได้หลายอยู่บ่เฮ็ดปวกน่ะ
บ่มี
บ่มี
เฮ็ดละงู
บ่มี
อ้าว
บ้าทางนี้ได้
นะ
ป้าเมื่อบ่มื้อหาอยู่บ้านอันทางบ้านแม่ผู้เมื่อบ่
อืม
ใช้รถไถเฮ็ดน่ะ
ป้า โธ่ เฮ็ดหลายหลาย
<laughs>
เฉพาะแชทมาว่าไล่ได้บ่เฮ็ดปวกมิดสม้อย
อืม
ฝนตก
อืมบ่อันนี้เพิ่นสิไถเฮ็ดหยังนี่
จักบ่ฮู้
หน้าไผนี่น่ะ
เลินภาษานี่
ข้อยหาวไทย
โอ
โอ้
เพิ่นสิป้ลูกมันบ่
อื้อ
โอ้หาวนอนเลย
ฝนสิตกบ่จัก
เออเพิ่นได้ไถฮุดแล้วเรียบร้อยแล้วบ่นาน่ะ
<laughs>
ยัง
อืมได้กล้าเลยบุ้งแล้ว
ปานสามตางัวแดกหมดสองตา
โอ้
เอ้า
งัวพา
งัวกินนี่ติ
เจ้า
เอ้า
เจ้าเจ้าคือบ่เผา
มันยาวแล้วบ่ซะนี่
อ่าข้อยก็บ่แพ้แล้วเนาะให้แต่ข้อยเฝ้าผู้เดียวข้อยก็
โอ
อื้ มน้องมินตาอะไรได้กล้าเจ้าน่ะ
ได้นะ
อ๋อไผไปเผากล้ามื้อนี่
บ่มี
เอ้างัวบ่ได้กินบ่
ปล่อย
บ่ได้กินให้ทั่ว
ปล่อยงูกินโลดเนาะ
เฮ็ดหัวบ่เอ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดหัวบ่เจ้าน่ะ
เลย
อืม
เอ้าคือบ่เฮ็ด
งัวไผผูกไว้น่ะงัวน้องปลาบ่
งัวก็เตี้ย
อืมได้แล้วงัวน่ะ
อืม
ยัง
ยังบ่ได้
ยังบ่ได้
นะ พู
อืม
นกไปรถจะรับไปจอบเลย
เออ
อื ม
เอ้าลืมเอาขนมมาให้น้องเพิ่นไปเอาขนมก่อนเด้อ
นะ
โอ้พี่น้องเอ้ย เอาขนมมาต้อนเพิ่น โอ้ยบ่ได้มาหาเพิ่นก็โดนมื้อหลายมื้อหลายวัน อ่าอ้าวลูก
ขอบใจ
โดย
<laughs>
บ่ได้มาหาหลายมื้อแล้วโอ้เป็นจั่งใดน้องปลาวะ คืออันเงียบเหงาแท้วะ
จักไผเงียบเนาะย้านทั้งแม่แก้วจักเงียบ
มิดสม้อย
แก้วะเนี่ย
เนาะ <laughs>
อ้าวแบบว่ายากเวียกหั้นนะช่วงนี้เพราะว่าเป็นฤดูฝนแน่
เออ ดูการเฮ็ดนา
แม่น
แม่นเฮ็ดนา
ยามเฮ็ดนาอะไรก็อยากห่างๆเนี่ยแหละอยาก
แม่น
อืม
บัดนี้ก็สิหลายมื้อได้เติบ
<laughs>
อันนี้ก็ชอบคิดว่าจะไปมา
จักมื้อ
สอง
ปลา
สองสองมื้อบ่
สองที
ช่องที่
สองทิศ <laughs> นับอยู่นี่เนาะ
สองทิศ บ่ แม่นบ่นับมื้ออยู่บ่
นะ
ป๊าเด้อข่อยว่าข่อยมาหากะมานี่จักว่าคิดว่า
นับสองมื้อสามมื้อนี่ได้ติ
นั่น แม่นเพิ่นว่าสองทิศว้าโดนขนาดนั้นเนาะ
อืม
อ่ะบ่เป็นหยังบัดนี้ก็สิพยายามมาหาน้องลูกปลาอันเรื่อยๆเอาบัดนี้เนาะเพราะว่าเวียกงานก็อยากบางๆนี่แล้ว
แม่น
ข้าวน้ำก็หว่านเอาข้อยบ่ได้ดำนะข้อยสิหว่านปะโลด
ขอโทษ
<laughs>
อ้า
ข้าวกินเยอะ
เขาว่าดำมันย้านบ่ได้มาเยี่ยมน้องปลาเพิ่นติ
มัน แม่นคันสิดำก็ย้านบ่ได้มาเยี่ยมน้องปลาบัดนี้
อืม
ไผสิเผาตะกร้ามื้อนี้น่ะ
บ่มี
อ้าวงัวบ่กินบ่
ข้อยหาขึ้นมาข้อยเมื่อยหลายข้อยก็ขึ้นแล้ว
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้น่ะ
ยัง
ยังเลย
ยังบ่ได้กินข้าวเช้า
โอ
นะ
้วันนี้มันก็สวยเลยเด้
ป๊า ด สมพอจังกินขนมเอาขนมเอาแล้วนี่
เนาะ <laughs>
<laughs> เป็นหยังบ่มีแนวกินบ่หรือว่าจั่งใด
บ่มีแนวกิน
โอ
อื้ ม ยุงก็บ่มีบ่แถวนี้
มี
<laughs>
<laughs> คือบ่ให้ยุงกินแหน่
อืม
เอ้อเว้าดอกน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่าเป็นอะไรเฮือนน่ะ
อืม
ขึ้นกำลังขึ้นโครงหลังคา
โอ
โอ้้
เริ่มแล้วเนาะ
กำลังเฮ็ดโครงหลังคาปิดเทอมแล้วบ่นางน้องมินตา
โดย
อืมมาลิ้นนำอ่าลูกปลาคุมื้อบ่
มาแต่วานนี้ยังบ่ได้เมือ
นอนพี่เลย
ว้า
<laughs>
บ่
<laughs> นอนเป็นหมู่น้องปลาเลย
ต้องเอามือก็จักก็บ่ได้เมื่อยก็บ่จัก
เป็นหยังเจ้าบ่ให้เมื่อบ่
อืม
มีแต่เมื่อโทรศัพท์ออกมานำกันนี่
เอ้าเฮ็ดได้ซะพอมีหมู่เนาะ
อืม
<laughs> น้องมินตา
นี่ล่ะ
ติดน้องปลาเลย
เราสิเข้ามือก็ย้านมันโดนเพราะค่าโทรศัพท์ว่าซั่นสิพากินเผลอว่ะ
สิพากันเมื่อกินเพอ
อืม
นะ
เพิ่นสิขายอยู่บ่มืดฟ้ามืดฝนแบบนี้
ขายคุมื้อ
อืมบ้านข้อยบ่ได้ขายเด้เขาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม
<laughs>
บ้านใหญ่ละล่าแล้วบ่ได้มีร้านขายเผลอได้บ้านข่อยอืม
อ๋อ
ยากไปชื่อเอาในเมืองพู้นแหละมากิน
บ่ได้มาแต่กะสองทิศแม่นความน้องปลาเว้ามาบัดนี้เดี๋ยวแปลกหูแปลกตาบัดนี้เพิ่นก็ไถบ่ได้บัดนี้
<laughs>
จะมาแต่มื้อข้อยกินมีห้าสี่ถุงพู้น
แม่นเนาะอ๋
มาจื้อ
<laughs>
อ <laughs> แต่โดนๆ
อีก <laughs> เอ้ ยเอารถไผซะนี่
เปิดพ่อเฒ่า
โอ้
ขายเป็นอยู่บ่ล่ะนี่
อืมย้าน
ย้านเนาะ
เจ้ายังบ่ได้ไถนาบ่
ค่ะ
เจ้าน่ะ
ข้อย ซุมข้อยไถนำเพิ่น
อืมอ้าเจ้าโอ้งัวของเลย
บนไหนเชียว
ไปปลดไปปลดสินั่งกิน
เออ ว้ายไปปลดไปปลดมานั่งกินพุ่นนะ
<laughs>
โอ้ให้น้องมินตาไปปลดให้เป็นเอาเอ้ยมื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนเนาะฝนตกแฮงอยู่บ่แต่ละมื้อตกอยู่บ่
อืม
ก็บ่แรงตกแต่ละมื้อ
ตกพอดีดิน
เออ
โหยก้าเนาะ
อืม
อืมพอดีฝนตกโหยก้าพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนี่เจ้าไปเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้เผาตะกร้าหั้นแหละ
เออ
อาโตไปเผาก้าได้ฮอดยามนาเด้เนาะ
พาขึ้นมาเมื่อยก็นั่งเผาแล้วก็ขึ้นมานอนแล้ว
งัวมันก็ฉลาดได้เวลาเจ้าขึ้นมามันก็ลงไปกิน
อ้าว แม่น
มันขนาดขนมของผู้ชม
<laughs>
คือถือสาดลงไปปูอยู่พู้นนั่นแหล้ว
ห่างได้หนึ่งเตียงเอาเตียงลงอันหนึ่ง
ฮะ เอาเตียงลงเลย
ลงทุ่งนาเลย
อืมก็แฮ่งดีแล้วเอาเตียงลงพู้นก็เอาสาดเอาหมอนลงไปเผาด้วยแล้ว
คือสบายมาเผาคอยแล้วเอาเอาเอาหมอนลงนำนะ
อ้าวก็บ่นอนแน่เนาะก็นอนดิ้นซื่อๆ
ข้อยบ่ได้นอนเล่นนะข้อยได้นอนแล้วนอนหลับเลย
อืม
นอนนับอ้าว
สำบายเยอะเดี๋ยวนี้เนาะบ่ได้นั่นพอปานใดเดี๋ยวนี้หันแห้งขึ้นกว่าเก่า
ตุ้ยพีขึ้นได้เพิ่นน่ะ
อืม
มีน้ำมีนวลขึ้นได้
นั่นเดี๋ยวมันเป้งเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
<laughs> อื ม
บ่โทรเฮามันหาถุงแล้วก็เย็น
นอนรับพันดีแล้วว่าน้องปลา
เบิดห้าธงเลย
บ่
อ่า
โอ้พันยังมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็มื้อนี้วะ
วันที่หนึ่งเฮ้ย
วันที่หนึ่งพันยังเมื่อคืนนี่
บ่มี
<laughs>
พันแต่ฝนตกกันแหละ
โอ้ย
พันแต่ฝนตกโอ
พอฝนตกแห้ง้บ่ทางนาเจ้าคืนนี่
บ่ได้แฮง
อืมอ่าน้องปลาคือได้ยินข่าวว่าอ่าพ่อสิมาเยี่ยมบ่
เออ
อืมเพิ่นสิมามื้อใดแหละ
อืม
ยังบ่รู้ยังบ่ได้ถามมันละเอียด
โอ้เพิ่นโทรมาทางใด
ทางเบอร์ของข้อยนะ
ทางเบอร์ของเจ้าเอง
โอ
โดย
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นสิมาเยี่ยม
้
มายาม
โดย
อ่าพ่อที่ว่าอัน อันนั้นเพิ่นเด้เนาะพ่อบุญธรรมเด้เนาะ
หึ บ่
โอ
โดย้ โอ้แต่ว่ารู้แต่ว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมมายาม เป็นจั่งใดได้ยินว่าเพิ่นสิมาเยี่ยมมายามในความรู้สึก
ดีใจอยากเห็นหน้าเพิ่นคิดฮอด
โอ
โอ้้
ดีใจอยู่เดี๋ยวนี้ดีใจจ้อยๆอยู่ภาษาลาวเราเนาะ
โดย
อืม อยากเห็นหน้า
ตื่นเต้น
อยากเห็นหน้าเพิ่น
ถ้าภาษาไทยเว้าแนวใด
บ่รู้
เอ้า
ดีใจมาก
<laughs>
<laughs>
ดีใจมากตื่นเต้นจะได้เห็นหน้า พ่อแล้ว
อืม
กินเอากินเอานี่ป๊าโธ่
<laughs>
สมว่าบ่ได้กินข้าวเด้นี่เนาะ มื้อหนึ่งกินจักเทื่อข้าวน่ะ
สอง
ป๊าเจ้าคือกินน้อยแท้ ย้านอ้วนบ่
พอดีแล้วสำนั้นอ้าย
ว้าว <laughs> มายัง
<laughs> รถขยับ
มายังบัดนี้
รถตีงโตพี่น้องเอ้ย้
<laughs> โอ ย
อ้าเกือบน้องปลาหงายเงือบพุ่นแหละ เออ
น้องอ่ามินตายุบมันจับมันเดียวนึงกะ หาผู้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 
เอามา
อืม
โอ้
อืม
ย
ทางนั้นก็ละลายนะ
ได้กับเป้
ของรถไม่อยากอยู่บนเก่าไม่อยากไปไถนาได้ปะจ๊ะ
จักบ่รู้
<laughs> คิดฮอดอยู่บ่
โดย
ป๊า
จมอยู่ร้านเลยค่ะ
บ่ได้ บ่ได้มาล่ามมือกะ แม่นบ่จมคิดฮอดกันนะ จักว่าอย่ามาเด้อบ่จักบ่
อืมก็คอยนะบอกมา
<laughs> เฉพาะจังฮ้อนหูได้เนาะน้องปลา อืม น้องปลาก็คิดฮอดอยากให้มาอยู่บ่
โดย
กิน
<laughs>
บ่ได้อยากให้มาคุมื้อแหล้ว
ฮอดบ่
ป๊า อยากให้มาคุมื้อเพิ่นว่าพังเบิ่งอ่า ทางบ่าวสุกเพิ่นมาแต่ไปส่งน้องน้ำก่อนเด้อ
อืม
คือว่ามื้อนี้ก็อ่าสิบ่ได้โอ้ได้ลมนำน้องอ่าลูกปลาได้พอปานใดเพราะว่ามื้อนี้สิไปส่งน้องน้ำเด้ น้องน้ำเพิ่นลงกรุงเทพ
เอื้อน้ำไปเฮ็ดเวียกบ่
โดยสิไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงอ่าอยู่กรุงเทพลืมว่าเวียงเลย
เอ้า
อยู่กรุงเทพก็เลยสิให้บ่าวสุกเพิ่นไปส่ง
น่ะ
แต่กี้ว่าสิให้มาดินน้ำน้องปลาก่อนจักเทื่อว่าซั่น มันแดดก่อนว่ะ แล้วพอดีหมู่โทรมาให้เพิ่น ลงกรุงเทพด่วน ก็เลยบ่ได้อ่ามาดินน้ำน้องลูกปลา บ่เป็นหยังโทรมาดินก็ได้เนาะ
น่ะ
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย ยังเบิดแล้วบ่น่ะ ว้าเต้ากินเก่งอีหลีนี่
กินอยู่
อืมอ้าวแล้วบ่าวเพิ่นไปไสซะมื้อนี้
น้าบ่าวข้อยก็บ่ได้ เห็นเฮ็ดโครงหลังคานำเขาบ่ได้ว่ะ
โอ้มื้อนี้ช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดโครงหลังคาบ่
อืม
อ๋อคือว่าเรือนเจ้านี่เริ่มขึ้นหลังคาแล้ว
อืม
เพิ่นสิมุงเรียบร้อยก็บ่เพิ่นจั่งก่อน่ะ
ยังบ่รู้
หวานใจจะบ่
อืม
ทางน้ำหวาน
ใกล้มาแล้วความฝันใกล้สิเห็นแล้วนี่เนาะ
คือบ่หารบอกอีอันคิด
โอ้ยเฮ็ดเพียงตัวแล้ว
ยังว่า
โอ้เลิกหวาน
คือเห็นอ่า น้องเตี้ยกับน้องอัน น้องหยังวะ
น้ำหวาน
น้องมวย ไปเอาข้อบ่เมื่อกี้นี่
นอน
อยู่ทางใดกบข้อน่ะ
อยู่บน
โอ้ยลุ่ม
อืมสุกไวแท้บ่
เออเมื่อวานนี่จุ้งก็ไปเอากับเขาไม่ไร
เออแม่ไล่มาบ่เมื่อวานนี่
เลย
อืม สุกไวเนาะมะข้อทางบ้านเจ้าเนาะ
น่ะ
โอ้ดึงออกมันยังอะ สิแก้ใส่ถุงยาง จ้างเฮ็ดไปนะเพิ่นน่ะ
อ่ะ
<laughs> ไปสากแต่เช้าพุ่นบ่โทรศัพท์น่ะ
แต่หกโมงเช้า
อ้าโต
ตื่นมาแล้วก็เมื่อ
ให้ลงเหนือตลาดเลย
ในตลาดก็บ่ได้ได้
เอามีตลาดบ่ มีตลาดนัดบ่
อืม
อืม
อ่ะ
เอ้า มีตลาดนัดคือบ่อ่าซื้อของกินออกมาเลยค่ะ
อืมมันบ่มีหยังมีแต่ปิ้งไก่กินแต่ปิ้งไก่คุมื้อสิเป็นไก่แล้วค่ะ
<laughs>
เริ่มสิบินได้อะ
โอ้ยแฮ่งคักลำจังบินเลย แบบว่าเฮ็ดทางบ้านเจ้ายังบ่ได้ออกบ่
จักแล้วย้าน มันออกก็บ่หลาย
อืม ข้อยว่าสิมาอ่าน้องปลานี่ไปหาเห็ดบ่ข้อยว่า
อ่ะ อืม
ย้านว่าเจ้าไปหาเห็ด ไปหากินแกงเห็ดปวกน้องปลาก่อนว่ะ พัดว่าบ่ได้ โอ้ย เนาะ อ่าซะก็ซั่นก็สิเลาะเบิ่งอ่าทางเรือนก่อนเด้อ
อืม
เลาะไปเบิ่งเรือนของน้องปลาก่อนว่าฮอดขั้นไหนแล้วว่าซั่น โดยอาสบายดีป้าลุงก่อนเนาะ
สบายด
โดี ย อ่าไปพี่น้องเอ้ย ไปเลาะเบิ่งเรือนน้องลูกปลาเฮ็ดฮอดขั้นไหนแล้วป้าโห พี่น้องเนาะ กำลังเริ่มพี่น้องเอ้ยเนาะ บ้านน้องลูกปลา อืม โอ้โห กำลังขึ้นโครงหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่คือใส่คางอยู่ อ่าตัว โอ้ โอ้ เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านน้องลูกปลาเนาะดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่น อ่าที่ว่าความฝัน จะเป็นจริงแล้วใกล้จะได้เฮือน อ่าเป็นของตัวเองแล้วว่าซั่น โดยสร้างมันก็มีประมาณสามคนสี่คนนั่นแหละเนาะ โดยโฟ อืม ใครแน่แต่มันบดมื้อนี่เนาะ <laughs> โดยอาสบายดีเด้อ โดยใครทว่ามันบ่แดดมื้อนี่ อืม หากว่างสองสามมื้อนี่ใครอยู่ได้เนาะ
แม่นเลย ยิงยาวไปพุ่น
หรือว่าฝนตกอยู่บ่ทางนี้กะ ฝนตกอยู่บ่ทางนี้กะ
โอ้
ตกเลย
อ๋อ
ว่านก็เมากันอยู่นี่แหละฝนตกเป็นไงเลย
ตกแฮงเติบบ่
บ่ได้เปียก
อ๋อทางบ้านเฮาโลด พอดีอันว่าดินได้หน่อยหนึง
เปียกพอดีเช็ดพอดีเย็นคักนี่แหละเฮ็ดเวียก
อ่า <laughs> พอดีบ่ฮ้อนเนาะ โอ้ย พอดีได้ซ้ำนี้บรรยากาศ อ่าพี่น้องเอ้ยบ้านน้องปลาเพิ่นขึ้นคือขึ้นค้างแล้วมื้อนี้ อาจสิเฮ็ดโครงหลังคาแล้วเลยอะจักว่าได้มุงบ่จัก
ว่า
เนาะ
สภาพกันนี่แหละ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยพวก อืม บ้านน้องปลา ขึ้นโครงหลังคาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้อาจจะบางที่ก็อาจจะได้มุงเพิ่นว่าซั่นเนาะ โดยโดยโดยอ่าดีอกดีใจน้ำน้องเพิ่น ที่เฮือนเพิ่นใกล้จะอ่า ขยับเข้ามาเรื่อยๆแบบว่าใกล้จะสำเร็จแล้วว่าซั่นเนาะ โดยอ่ะว่าซั่นทางเฮาก็ สิพอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนำ เอฟ ซี ประสุขสุขคนเด้อเนาะที่เข้ามารับชมช่องสแกนแต่ต้นจนว่าจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดย ก่อนอื่นก็ฝากหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามรับชมคลิปนี้นำแน่เนาะเพราะเป็นกำลังใจให้สาวแก้วสร้างคลิปต่อๆไปทุกคนเลยเนาะ มื้อนี้สาวแก้วก็มีโอกาสมา หาทางบ้านน้องปลาเพิ่นมาบัดนี้ก็ป้าพี่น้องเอ้ยแปลกหูแปลกตามาเมื่อก่อนเพิ่นยังบ่ได้อ่า เอาฮอดดินเข้ามาบัดนี้แหละเอาดินเข้าแล้วเรียบร้อย ขึ้นโครงหลังคา ใกล้จะสำเร็จแล้วว่าซั่นเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้ทุกคนเลยเนาะก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี